วันนี้เราอยู่กับเกม passpartout นะคะ นักวาดไส้แห้ง เฮ้ย มันจะไส้แห้งได้ยังไงอะคนมีฝีมืออยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ปะ และภาพแรกที่เราจะวาดขายก็คือ แล้วก็ปาดไปเลยนะคะ สีชมพูทั้งแผ่น เขาไม่คิดค่าสีนะ เราก็อย่าไปห่วงสีนะคะ แล้วเราก็ไปต่อกันที่หูปีศาจหมูสีส้ม เฮ้ย ไม่ใช่ล้อเล่น เราไม่ใช่แมวส้มแบบมายืนมานั่งธรรมดานะ แต่เป็นแมวส้มที่กำลังสืบราชการลับเกาะรั้วกำแพง แล้วมาถึงขั้นตอนวาดหน้าตานะ เฮ้ยทำไมมันเหมือนหมา ไม่ได้ดิ แมวไม่ได้หน้าตาอย่างนี้นะ ด้วยความที่เกมมันไม่มียางลบให้นะคะ เราก็เลยป้ายสีส้มทับไปแล้วก็วาดใหม่จะแจนเหมือนแมวแล้วคราวนี้ จากนั้นนะคะเราก็เติมรายละเอียดให้สมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นหนวดแมว หรือว่าฉากหลังอย่างพระอาทิตย์ ต้นแอปเปิลแล้วก็ลายกำแพงวาดเสร็จแล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อภาพด้วยนะคะ
ใครๆ ก็รักแมว
พอตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วก็วางขายได้เลย โอ้โห น่ารักขนาดนี้ใครจะอดใจไหว ฮะ เบงจามิงไม่ชอบสีชมพู ลุงสตีฟแกบอกสีมันจัดจ้านเยอะแยะไป ฮะ ออกจะสวยลุง สงสัยที่บอกว่าใครๆก็รักแมวคงไม่จริงอะ